เอาไว้ ทั้งหมดนั้นคือสิ่งที่อาจารย์ได้พูดเอาไว้เมื่อสองปีก่อน คลิปตรงนั้นก็คือน้ำโพยงานจากเบื้องบนนะคะสองปีก่อน ทีนี้ของปีนี้เนี่ยความรู้ที่เพิ่มเติมที่อาจารย์ต้องการให้พวกเรานะคะรู้เนี่ยก็คือว่าทุกสิ่งในจักรวาลนี้นะคะล้วนแตกตัวออกจากใครคะ Source Source ตรงนี้เนี่ยก็คือ primordial consciousness นะคะหรือธาตุรู้อมตะ จาก source ตรงนี้เนี่ยที่มารู้ตัวเอง อืม I am ฉะนั้น source เริ่มต้นนะคะมากับเจอรี่ ก็คือเป็น intelligent intelligent เนี่ยก็คือว่ามีปัญญานะคะ แต่ณ moment นั้นๆเนี่ย source เนี่ยมีอะไรไหมคะ ไม่มีอะไร คือตอนนี้เราก็คือเราก็ไม่สามารถที่จะนึกออกได้ว่ามันเป็นยังไง แต่เอาเป็นว่า source นะคะรู้ตัวเองว่า I am มีฉัน โอเค แต่ไม่มีอะไรบอกไม่ไกล อืม ไม่เอา source ก็เลยเริ่มเคลื่อนนะคะ ฉะนั้น source เนี่ยนะคะบวก motion คือการเคลื่อน พลังงานจึงจะเกิด พลังงานจึงจะเกิด ฉะนั้นจากจุดจุดจุดนั้นนะเป็นต้นมา source ก็เริ่มปิ๊งป้องออกมา ปิ๊งตัวแรกก็ได้เนี่ยสามเหลี่ยมพีระมิดเปรียงป้องอีกตัวหนึ่งก็ได้นะคะ เป็นภาพเมอร์คาบ้าเนี่ยออกมา ก็กลายเป็นอิฐสองก้อนแรกที่สร้างจักรวาล หลังจากนั้นก็ปิ๊งป้องออกมาเรื่อยนะคะ ตรงนี้เนี่ยแหละก็มาจับตัวกัน นี่คือจุดเริ่มต้นของภาพเลขาคณิต ที่สร้างจักรวาล ฉะนั้นจักรวาลนี้ทั้งหมดคือการรวมตัวของภาพเลขาคณิตเหล่านี้นะคะ ที่มีกี่เหลี่ยมต่อกี่เหลี่ยมเนี่ยนะคะแปดเหลี่ยมนะคะหกเหลี่ยมสิบสองยี่สิบเหลี่ยมเนี่ยเขาเรียกว่า platonic solid นะคะอ่ะอ่ะอ่านตรงนี้หน่อยค่ะ อ่านค่ะ source field กับ source intelligence สนามพลังงานกับความรู้ที่มากับ source ทุกอย่างในจักรวาลสัพเพธัมมาล้วนแตกตัวออกมาจาก source ฉะนั้นทุกอย่างไม่ว่าจะมีชีวิตหรือเป็นสิ่งของเคลื่อนไหวได้หรือไม่ได้ล้วนต้องมีธาตุรู้อมตะเป็นส่วนประกอบทั้งสิ้น ทุกอย่างต้อง
information about life
ที่เกี่ยวข้องกับภาพเลขาคณิตทุกอย่างต้องมี information about life ก็หมายความว่าข้อมูลเนี่ยของชีวิตเนี่ยก็คืออะไรคะ ก็คือโฟตอน ก็คือตัวโฟตอน ฉะนั้นอาจารย์จะอธิบายตรงนี้นะให้คุณเนี่ยนะคะเข้าใจเนี่ยง่ายๆ เพราะว่าพอยกขึ้นมาอย่างนี้เนี่ยแน่นอนคุณต้องบอกว่ามีชีวิตหรือไม่มีคะ
ไม่
ไม่มี แต่จากหลักการเนี่ยนะคะเริ่มต้นเนี่ยทุกอย่างที่แตกตัวออกมาจากซอส แสดงว่าทุกอย่างเนี่ยจะต้องมีอะไรอยู่ในนั้นคะ มีธาตุรู้ เพียงแต่ว่าธาตุรู้มากหรือธาตุรู้น้อยเท่านั้นเองนะคะ ฉะนั้นสัพเพธรรมาทุกอย่างในจักรวาลจะต้องมีธาตุรู้ทั้งสิ้น จะเคลื่อนได้เคลื่อนไม่ได้ มีธาตุรู้ทั้งสิ้น ฉะนั้นเดี๋ยวเราเอาคำเนี่ยสอง สองอันนี้นะคะ เนี่ยเอามาใช้เนี่ย ก็คือเราจะสมมุติเนี่ยว่า พอแตกตัวออกมาเป็นโฟตอนพวกนั้นเนี่ยก็คือ source field ก็คือสนามพลังงานของ source นะคะ แล้วในสนามพลังงานก็มี source intelligence ก็คือว่ามีพลังของปัญญาก็คือเนี่ยมีเจอรี่นะคะ อยู่ในนั้นเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเลย ฉะนั้นเราเอาเนี่ยเอาที่เราเห็นง่ายๆ เช่นพระอาทิตย์เนี่ยพระอาทิตย์นะคะสุริยเทพของเราก็จะต้องมี source field กับ source intelligence นะคะ ก็คือมีพลังงานของ source รวมทั้งมีปัญญาของ source เอาให้เต็มสิบเลย เอาตัวเลขง่ายๆ เต็มสิบ มนุษย์ต่างดาวบางกลุ่มนะคะ ก็มีทั้งพลังงานของซอส มีพลังปัญญาของซอสเนี่ยเต็มสิบเช่นกันอย่างพวกอัคทูเรียน พระอัคทูเรียนที่เมื่อวานนี้พูดไปแล้วนะ พวกแอนโดรมิดันนะคะ พวกเอ่อเพลเดียนอะไรต่ออะไรพวกนี้เนี่ยเขาก็จะมีนะคะ ทุกอย่างที่เป็นธรรมชาติล้วนๆ เช่นดินน้ำลมไฟ โดยเฉพาะน้ำอย่างที่พูดนะที่ลอลิมาน้ำที่อยู่ในธรรมชาติ พวกนี้นะคะ ล้วนมี source field มีสนามพลังงานแล้วก็มีปัญญานะคะ เต็มสิบเนี่ยทั้งนั้นเลย รวมทั้งพวกแร่ธาตุพวกนี้ที่ไม่มีใครไปยุ่งไม่ได้ผ่านขั้นตอนของอะไรเลยนะคะ เป็นล้วนๆเลยนะคะ เนี่ยก็คือเนี่ยเต็มสิบ สิ่งที่ผ่านการแปรรูปรวมกับความตั้งใจของการทำสิ่งนั้นๆ เช่นการทำอาวุธทำยาพิษอะไรต่ออะไรพวกนี้ ล้วนเป็นพลังงานต่ำ ฉะนั้น source field ก็จะลดลงเหลือเนี่ยนะคะ จาก สิบ นะคะ ก็จะลดลงเนี่ยเหลือ ศูนย์จุดหนึ่ง หรือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง อะไรต่ออะไรพวกนี้ ฉะนั้นเอา เอา เอาอย่างนี้ก็หมายความว่า source field กับ source intelligence เนี่ยปัญญาจะอยู่ในทุกอย่างที่ที่เป็นธรรมชาติเนี่ยดินน้ำลมไฟอะไรต่ออะไรพวกนี้มาก ทีนี้พอมาถึงมนุษย์ มนุษย์บนโลกนี้เนื่องจากเราถูกใครคุมอยู่คะ พวกคนสามัญคุมอยู่ ที่จริงแล้วธาตุรู้อมตะของเรานะคะ เพียวๆของเราเนี่ยอยู่ที่อยู่ที่เท่าไหร่ อยู่ที่สิบเต็ม แต่เป็นเพราะว่ามาถูกเจ้าตัวนี้ เนี่ยคุมเอา แล้วก็ยังคงพวกสามานเนี่ยนะคะมาคุมเนี่ยทับลงไปอีก ฉะนั้นจึงทำให้เต็มสิบตรงนี้นะคะ เอาเป็นว่าลดลงเนี่ยเหลือสาม เหลือสามเลย นะคะ แล้วก็เนี่ยอย่างนี้เนี่ยฉะนั้นเนี่ยไอการตื่นรู้การที่จะกลับไปสิบเนี่ยเนี่ยมันยาก ฉะนั้นพระพุทธเจ้าเนี่ยก็เลยมาที่จะมาเปิดเผยเนี่ยตรงนี้ให้กับเราเอาตัวนี้เนี่ยออกเพื่อที่เราจะได้กลับไปสู่สิบนั่นอีกทีอย่างพระพุทธเจ้าต้องจัดว่าท่านเนี่ยสิบเลยนะคะวิปัสสนาญาณอะไรต่ออะไรเนี่ยคือคือครบเนี่ยถ้วนนะคะฉะนั้นแล้วจากจากลักษณะอย่างนี้อ่ะ ไอ้ intention เนี่ยพวกนี้ความตั้งใจนะคะที่จะทำยาพิษออกมาทำอาวุธออกมานะคะผ่านขั้นตอนอะไรต่ออะไรพวกนี้นะที่กี้นี้เรารู้แล้วว่าน้ำนะคะ absorb ไปหมดเลยเหมือนกับแร่ธาตุพวกนี้ absorb เข้าไปหมดเลยฉะนั้น การแปรรูปพวกนี้บวกกับ intention ความตั้งใจเนี่ยของเรา มันก็เลยกลายเป็นปัจจัยที่เข้าไปเนี่ยอยู่ในของเนี่ยเหล่านี้ อยู่ในของเหล่านี้ที่ทำให้ธาตุรู้แม้มีอยู่แต่จะลดทอนเนี่ยลงไปเหลือน้อยมากก็คือ ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่ง แทบจะไม่เหลือเลยแต่ก็ยังต้องมีอยู่คุณเข้าใจไหมนะคะก็ยังมีอยู่ ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยไอ้ไอ้สนามพลังงานกับไอ้ปัญญาเนี่ยมันก็ไม่เหลือฉะนั้นคนก็มองเป็นเรียกว่ามันไม่มีไม่มีอะไรไม่มีไม่มีชีวิต ร่างกายมนุษย์เนื่องจากถูกคุมและล้างสมองคิดแต่เรื่องไร้สาระจึงทำให้พลังงานต่ำเนี่ยนะคะสนามพลังงานลดลงเหลือสาม แต่หากใครทำสมาธิแล้วก็ตื่นรู้ก็จะเพิ่มระดับพลังงานนะคะให้สูงขึ้นนะถึงแปดถึงสิบเนี่ยได้ ฉะนั้นเพียงการทำสมาธิเนี่ยเท่านั้น อ่าโอเคพวกนี้เนี่ยเราก็รู้ละ เราก็รู้ละ อ่าทีนี้เนี่ยนะคะก็มาที่คุณเนี่ยเวดา คุณเวดา เออเดี๋ยวอาจารย์เนี่ยพยายามที่จะคิด อาจารย์ต้องพักเสียง ต้องพักเสียงแต่ที่จริงตรงนี้เราลุยไปก่อนไหมแล้วก็เรื่องสมาธิเราจะไปทำเอาช่วงไหนเพราะอาจารย์เนี่ยอยากจะให้พวกเราทำสมาธิที่จะเอาพลังงานนะคะหลอมรวมเนี่ยนะคะทั้งหมดเลย ในห้องนี้พอเราเข้าสู่เข้าสู่ซอสเนี่ยได้เนี่ยคุณดูตรงนี้นะ พอเราเข้าสู่ซอสเนี่ยนะคะได้ในห้องนี้นะ พลังงานของเรานะคะก็จะขึ้นมาเต็มสิบ ฉะนั้นพลังงานในห้องนี้อาจารย์เชื่อว่าเราเต็งเนี่ยนะคะก็ แน่นอนท่านอยู่ละตรงนี้ ฉะนั้นทุกอย่างในห้องนี้ไม่ everything รวมทั้งน้องควอสน้องหินพวกนี้ก็จะหลอมรวม หลอมรวมตรงนี้นะคะก็หมายความว่าเราจะประสานกับซอสเลย ประสานกับซอสเลยฉะนั้นพลังงานจากซอสตรงนี้ก็จะแผ่ไปให้กับ everything เข้าใจไหม แผ่ไปให้กับ everything in this room ในห้องนี้ รวมทั้งน้องควอสน้องหิน เข้าใจไหมฉะนั้นพลังงานเนี่ยของวันนี้ก็จะเข้าไป ซึ่งจะจำไหมคะ จำไหม
จำ
จำจำแน่นอน ฉะนั้นพลังงานก็จะถูก record เอาไว้ แล้วทีนี้พวกคุณเอากลับบ้าน ชื่อชีวิตเปลี่ยน โอเคนะ ฉะนั้นเรามาทำพิธีกรรมตรงนี้ก่อน เดี๋ยวภาคบ่ายเนี่ยคุณจะ คุณจะง่วง อ่ะเข้าห้องน้ำก่อน เข้าห้องน้ำก่อน ของคุณเวด้าตรงนี้เดี๋ยวเราพูดรอบบ่ายเนี่ยได้ ไปเข้าห้องน้ำก่อนแล้วเรามาทำสมาธิ เออ เดี๋ยวหลวงพี่จอนนี่ฉันอาหาร เออจอน you น้ำคอสเนี่ยอาจารย์ถือโอกาสเล่าไปเลยนะคะ เพราะกี้นี้ก็อยากที่จะเล่า คือเรื่องของคุณคอรีกูดนะ เอ่อ ตอนที่เขาถูกลักพาตัวไปที่ไป ยี่สิบ ปีแล้วกลับมานะคะ มีอยู่ ใช่ช่วงนั้นนะที่เขายังเด็กอยู่ ยังเด็กอยู่เลยอะที่เขาพวก MyLab นะคะ เอาเข้าไป แล้วก็มีบางครั้งบางวัน เขาเอาเด็กพวกนี้นะคะ ไปที่ถ้ำ ไปที่ถ้ำ แล้วในถ้ำนั้นไม่มีอะไรมากกว่าหินควอตซ์ที่เป็นแท่งๆนะคะ เยอะเต็มไปด้วยหินควอตซ์ทั้งนั้นเลย คริสตัลเนี่ยพวกนี้ โอเค thank you นะคะ แล้วเด็กพวกนี้ต้องทำอะไร เขาให้ไปจ้อง แค่ให้ไปจ้องเนี่ยเฉยๆ คือ คือเข้าไปดูอะ แล้วก็นั่งอยู่กับหินควอตซ์เท่านั้นเอง ไม่ต้องทำอะไรมากกว่านั้น แล้วก็พากลับ เขาก็ไม่รู้ว่าเพื่ออะไร เพื่ออะไรนะคะ ตอนนี้เนี่ย เขาไม่ได้อธิบาย แต่ตรงนี้เนี่ยคือความเข้าใจของอาจารย์ที่ ที่ตรงนี้เราเต็งก็ให้มาบอกว่าให้พูดเรื่องนี้ เพราะว่าน้องควอตซ์เนี่ยมีคุณสมบัตินะคะของการเนี่ยนะคะเก็บข้อมูล ข้อมูลเนี่ยนะคะของการกำเนิดของโลก ของโลกของระบบสุริยะจักรวาลอย่างที่เนี่ยคือดินน้ำลมไฟเนี่ยล้วนมีนะคะ source field คือพลังงานสนามจาก source พลังงานเนี่ยแล้วก็ยังมี source intelligence intelligence ตรงนี้คือปัญญา ซึ่งหินควอตซ์เนี่ยมีคุณสมบัติในการเก็บที่จริงพวกคริสตัลเนี่ยทั้งหลาย คริสตัลทั้งหลาย แล้วอย่างที่บอกว่ามิติที่กำลังจะเปลี่ยนนะนะคะ เรากำลังเปลี่ยนนะคะจาก carbon base ไปสู่ crystal base สู่ Crystal Base ก็คือเด็กๆที่มาใหม่นะคะ ดี เอ็น เอ เนี่ยของพวกเขานะคะ มันจะเปลี่ยนเป็น Crystal Base คริสตัลพวกนี้ โดยเฉพาะน้องคอสเนี่ย จะมีบทบาท ตรงนี้ ตรงนี้เข้าใจไม่ คือเราคิดเองเนี่ยไม่ได้เลยอ่ะ ก็พี่หินนะจะมาเล่นบทบาทอะไรอ่ะ โอ้โอเค thank you โอเค thank you บทบาทอันนึงนี่ไง มาเป็นส่วนหนึ่งเนี่ย คุณเห็นไหม มาเป็นส่วนหนึ่งเนี่ยของคิดเนี่ยอันนี้เนี่ย เพื่อเป็นน้ำเนี่ยให้คุณเข้าไป เพื่อที่จะปลุกการตื่นรู้ ปลุกการตื่นรู้เนี่ยให้กับคุณนะคะ ฉะนั้นเป้าหมายเนี่ยนะคะของการเนี่ยเอาน้องน้ำเอา kit อันนี้ไป structured water kit อันนี้เนี่ยไปนะคะ เพื่อสามอย่างหลักๆนะคะ ดูแลสุขภาพซ่อมแซมซ่อมแซมส่วนสึกหรอของร่างกาย in general ถ้าคุณมีโรคภัยไข้เจ็บอะไรที่เฉพาะเจาะจง คุณคุยกับน้องคอสน้องน้ำ คุณคุยน้องคุยกับน้องคอสน้องหิน พอน้องน้ำเนี่ยเทน้องน้ำเข้าไป เขาปฏิสัมพันธ์กัน เขามี conversation กัน เขาคุยกัน เข้าใจไหมคุณต้องเข้าใจหลักการทำงาน พอเขาคุยกันปุ๊บเนี่ยทีนี้เนี่ยเขาบอกว่าคุณคนนั้นเนี่ยเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยนะนะเขามีปัญหาเนี่ยอยู่ที่ตรงท้องหรืออะไรเนี่ยเดี๋ยวน้องน้ำเข้าไปนะช่วยช่วยดูแลให้เขาหน่อยนะ เพราะฉันเป็นหินฉันเข้าไปไม่ได้ เธอเป็นน้ำฉันเข้าไปได้อย่างเงี้ยเห็นไหมเห็นไหมตรงนี้คือการทำงานร่วมกันน่ะเนี่ยนะคะฉะนั้นหลักๆก็คือดูแลสุขภาพของคุณ ซ่อมแซมส่วนสึกหรอที่มัน in general ถ้ามีอะไรนะครับที่มันที่จุดที่คุณต้องการที่จะย้ำที่จะเน้น คุณบอกน้องคอส น้องคอสบอกน้องน้ำต่อ เข้าใจไหมนะคะ แล้วเขาจะเข้าไปทำงานเนี่ยในส่วนนี้ให้คุณนะคะ แล้วก็สองนะคะ คุณต้องพูดอันนี้ที่จะช่วยล้างสารพิษ เพราะว่าสารพิษนะคะในแต่ละวันที่คุณนะรับเข้ามาแค่น้ำแบบพวกคลอรีนพวกนี้เต็มไปหมดละ แล้วคุณยังรับจากพวก สี่จี ห้าจี พวกเราเตอร์อะไรต่ออะไรพวกนี้เนี่ยคุยคนพวกนี้นะ toxic มาก ไอ้ toxin เนี่ยสารพิษเนี่ยมันเต็มไปหมด แล้วไอ้เครื่องนี้คุณนอนกับมัน คุณเข้าห้องน้ำกับมันน่ะอย่างเงี้ย แล้วไอ้พวกโซเชียลมีเดียที่เข้ามาเนี่ยล้วนเป็นขยะทั้งสิ้นเลย โซเชียลมีเดียนะที่เขี่ยเขี่ยนะคุณใช้น้อยลงได้เนี่ยดีกว่า เพราะคุณเห็นเนี่ยเห็นภาษาตรงนั้นมันก็เข้ามาเป็นพลังงานแล้วคุณรู้ป่ะ มันเข้ามาหมดเลยอะนะคะ ฉะนั้นล้างสารสารพิษทุกอย่างในร่างกายรวมทั้งวอซอด้วย เนี่ยใครที่ยังเป็นห่วงเรื่องวอซออะไรทั้งหลายที่มันเข้าไปแล้วอะนะคะ คุณบอกให้น้องน้ำน้องหินเนี่ยพวกนี้ช่วยคุณนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดปลุกการตื่นรู้ ช่วยให้คุณนะคะ เกิดปัจจัยที่จะทำให้คุณซาโตริเนี่ยได้เลย โอเค thank you thank you นี่ไง นี่ทั้งหมดนี้ยังทำงานร่วมกับท่านสุริยเทพอีก ท่านสุริยเทพนะคะ แสงที่ออกมาคุณ information ทั้งนั้นเลย source information กับ source field อะ เอส เอฟ กับ เอส ไอ ทั้งทั้งนั้นเลยอะแบบเพียวๆเลยคุณ เพียวๆเลยนี่เป็นความรู้ที่ลึกซึ้งมากเลยอะถ้าไม่มีเรื่องของวิปัสสนาญาณของอาจารย์ อาจารย์เข้าใจไม่ได้หรอก แล้วจะให้คนมาเข้าใจอย่างนี้นะคุณไม่มีทางเลย ยากมาก ยากมากนะคะ ฉะนั้นเนี่ยคุณเนี่ยบอกนะคะ ฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเราจะพูดเรื่องนี้เนี่ยเนี่ยพอน้ำเนี่ยน้องน้ำน้องคอสเข้ามาแล้วเนี่ยปลุกให้เกิดการตื่นรู้ enlighten นะคะ ให้เกิดการเนี่ยนะคะซาโตริ แล้วก็ขอให้น้องน้ำนะคะน้องคอสเนี่ยช่วยเปลี่ยนแปลงชีวิตของฉันให้มันดีขึ้นนะคะ สามารถที่จะพาตัวเองกลับบ้านสู่ซอสได้ นี่คือเรื่องหลักๆที่ structured water นี้เนี่ยจะช่วยคุณได้ และอาจารย์คิดว่านะคะ ควรที่จะเป็นกัลยาณมิตรนะแบบหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยดีกว่า คุณคุณเข้าใจไหม เพื่อจะได้ information เนี่ยของแต่ละคนเนี่ยนะคะมันแตกต่างกัน ฉะนั้นถ้าคุณอยากจะให้คุณสามี อันนี้ของคุณสามี อันนี้ของคุณลูก เพราะว่าเพราะว่าไอ้รายละเอียดเนี่ยเรื่องโรคภัยไข้เจ็บอะไรต่ออะไรเนี่ยข้างในของแต่ละคนมันต่างกัน ความต้องการนะคะสิ่งที่อยากที่จะรู้อะไรต่ออะไรพวกนี้มันแตกต่างกัน ฉะนั้นคุณคุณต้องดูว่าพาอันนี้กลับไปเพื่อเป็นกัลยาณมิตรเนี่ยของเรานะคะ เป็นส่วนตัวฉะนั้นเขาก็จะได้เหมือนกับว่าเก็บ record เนี่ยโดยเฉพาะน้องคอสเนี่ยนะคะเป็น expert ในเรื่องของการเก็บเนี่ย record เก็บ record ที่จะเพราะว่านี่คือเรื่องของการเก็บ record เนี่ยของจักรวาลเนี่ยทั้งหมดเลยนะคะของเนี่ยระบบเนี่ยระบบสุริยะจักรวาลกาแล็กซี่เนี่ยเนี่ยแถวนี้แล้วก็ให้ประสานทำงานเนี่ยกับท่านสุริยเทพ ซึ่งเอาแสงเนี่ยเข้ามา แสงเข้ามาโหฉะนั้นตอนนี้เนี่ยนะโหไม่น่าอาจารย์นะไม่มีทางที่จะคิดเองออกเลย ไม่มีทางเลย ถ้าอันนี้ไม่ใช่โพยงาน ฉะนั้นที่สองปีก่อนเนี่ยน้ำโพยงานจากเบื้องบนน่ะตอนนั้นน่ะชัดตอนนั้น แต่มาถึงตอนนี้นะบัดนี้ความชัดเจนยิ่งมีมากขึ้น ยิ่งมีมากขึ้นแล้วก็ยิ่งรู้ชัดว่านี่คือโพยงานที่เราเต็งนะคะ พยายามอย่างสุดความสามารถที่จะช่วยมนุษยชาตินะนะคะ แบบ en masse เนี่ยให้มันมากที่สุด เพราะการพูดอย่างนี้ของอาจารย์มันก็ช่วยได้เนี่ยกระปริกกระปรอยกระจิบกระจ้อยเนี่ยใช่ไหมแล้วอย่างว่ามีแต่เหล่านังทั้งนั้นน่ะมีแต่เหล่านังเด็กๆเข้ามาที่ไหน เพราะประสบการณ์ของพวกเด็กเนี่ยเขาไม่พร้อมคุณ ใช่ไหมเขายังเออแต่อะไรแต่อะไรเขายังต้องเคลียร์อยู่กับไอ้พวกพวกขยะพวกนี้เนี่ยไปก่อน มันจะต้องอันนี้เป็น journey ไง journey ก็คือการเดินทางเนี่ยทางเส้นชีวิตเนี่ยของเขานะคะ จนกระทั่งเนี่ยเดินมาถึงระยะหนึ่งแล้ว เออจริงด้วยมันบอกมีไกด์นี่หว่า <laughs> ไม่เอาละฉันจะหาอะไรที่เป็นสาระดีกว่า เห็นไหมฉะนั้นตรงนี้เนี่ยคุณจะไปโทษเด็กเนี่ยมันก็ไม่ได้ แล้วเราก็วันนั้นที่เราพยายามคิดว่าจะหากิมมิกอะไรที่จะล่อเด็กเข้ามามาถ่ายรูปชิคแชกมันก็ไม่ใช่อีกอ่ะใช่ไหมมันก็คือเขาจะต้องให้เขาเนี่ยไปตามวิถีชีวิตเนี่ยของเขาจนกระทั่งเขาเนี่ยตื่นรู้เองว่าโอเคพวกนี้มันไร้สาระมันได้เวลาแล้ว ซึ่งกว่าจะถึงจุดนั้น บางคนก็เร็ว บางคนก็ช้า อย่างของอาจารย์เนี่ยเริ่มที่อายุสิบเก้านี่เรียกว่าเร็วมาก ใช่ไหมแต่พอของอาจารย์มันมี catalyst ไงก็คือไอ้ตัวตัวกระตุ้น ก็คือเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลาหนึ่งหกเนี่ยนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่ามันไม่มีอะไรแต่อะไรพวกนี้เขาก็เรื่อยๆไปเรียงๆของเขาจนกระทั่งบางคนเนี่ยสี่ห้าสิบหกสิบเนี่ยถึงจะมา เฮ้ย <laughs> ชีวิตมันไม่ใช่แค่นี้เนาะใช่ไหมฉะนี้ฉะนั้นที่มากันอย่างนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมชาติมากเลย ธรรมชาติไหนหน้าเด็กเนี่ยหนูอายุเท่าไหร่ลูก
ยี่สิบเก้าค่ะ
ว้าว อันนี้เด็กที่สุดนะ baby ที่มีใครเด็กกว่ายี่สิบเก้าไหมในห้องนี้ ไม่มีใช่ไหมแล้วหนูเริ่มตั้งแต่อายุเท่าไหร่ลูก
ประมาณเอ่อเริ่มสามปีที่แล้วค่ะ
สามปีที่แล้วก็โอเคเนี่ยนะยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดเนี่ยนะคะ ก็ยังเร็วเนี่ยถ้าให้เวลาเขาเนี่ยอีกสิบยี่สิบปีเนี่ยเขาก็จะพัฒนาไป แต่สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็คือว่าถ้าสภาวะของนิพพานซอสความว่างนี้เนี่ยนะคะมันจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องอยู่ในลักษณะของประสบการณ์ที่แท้จริง ไม่ใช่บันทึกไว้ในหนังสือ เพราะทุกอย่างเนี่ยแล้วล่มไปพวกหนังสือพวกนั้นก็จะหายไป แต่สิ่งที่จะไม่ไม่หายก็คือว่าประสบการณ์ที่อยู่ในเนี่ยพวกนี้เข้าใจไหมฉะนั้นฉะนั้นเขาก็ soul plan เนี่ยของเขา soul plan ของน้องเขาก็มาที่จะให้มารู้จักเนี่ยความรู้อันนี้ล่ะนะคะให้มารู้จักความรู้อันนี้ฉะนั้นก็ต้องดูกันต่อไปใช่ไหมแล้วเราแล้วยิ่งถ้าเราสามารถสนับสนุนเนี่ยโครงการของเด็ก พาตัวใจลูกกลับบ้านเนี่ยได้โอ้ว้าวตรงนี้ก็เป็นโครงงานเราเต็งอีกนั่นแหละ ถ้าเรานะคะสามารถที่จะเนี่ยทำอันนี้เนี่ยได้นะคะก็หมายความว่าความรู้นี้จะอยู่เข้าไปอยู่ในระบบการศึกษาเนี่ยของเด็กมันก็จะเร็วขึ้นล่ะนะคะอาจารย์ก็เลยถือโอกาสนะคะบอกตรงนี้ช่วยกันภาวนาเดี๋ยวเราเราช่วยกันนะคะภาวนาเนี่ยให้มันเกิดขึ้นได้จริง คืออย่างที่คุณรู้นะคะอาจารย์เนี่ยนะคะเขียนจดหมาย เก้าสิบสาม ฉบับ ส่งให้กับหน่วยงาน ยู เอ็น ทุกหน่วยงาน สื่อทุกสื่อ รวมทั้งบางกอกโพสต์ด้วยในเมืองไทยนะคะ รวมทั้งพวกคนมีชื่อเสียงนะคะ พวกนะคะ The Beatles จูลี่แอนดรูอะไรต่ออะไร พวกดาราอะไรต่ออะไร ที่เราคิดว่าเขาน่าจะช่วยได้ รวมทั้งสุลต่านของบรูไน รวมทั้งกษัตริย์จิกมี่ของภูฏาน แต่ มีคำตอบจากสวรรค์ไหม อาจารย์เนี่ยหวังแค่คนเดียวนะ หวังแค่คนเดียวเท่านั้นใน เก้าสิบสาม แต่ไม่มี นะคะ ฉะนั้นตรงนี้เราทำตามโพยงานละนะ เหล่าเต้งก็อยากลองไปลองไป โอ้โอเค แต่ทีนี้คือไม่รู้เหล่าเต้งบอกว่า you never know นะว่าจดหมายพวกนี้มันอาจจะ take action in the future ก็ได้ นะคะ มันอาจจะมีผลเนี่ยในนะ แต่อย่างน้อยเราทำออกมาเป็นรูปธรรมก่อน อ่ะ อันนี้ทำไปแล้ว แล้วก็พอมาถึงเมืองไทย <laughs> เราก็เขียนให้ใคร คอสเด็ก แล้วก็เขียนให้นายกใช่ไหม นายกรัฐมนตรี รัฐมนตรี อะไรแต่อะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็ส่งไป ครูแอมถึงขนาดออกมา แล้วก็อ่ะ ส่งไปตามโรงเรียนเลย นะคะ ที่จะให้ให้เขาเนี่ยนะคะ สนับสนุนโครงการพาตัวใจลูกกลับบ้าน พาตัวใจลูกกลับบ้าน นะคะ แต่มาถึงตอนนี้ก็ยังไม่มี เพราะคือเขาเข้าใจเราไม่ได้อะ เข้าใจเราไม่ได้ คือพยายามหาสักคนเดียวนะ ที่เขาสามารถที่จะยอมฟังเรา แล้วก็คุยกับเรา แค่นั้นน่ะ ขอให้คุยกับเรา ฉะนั้นอาจารย์ก็เขียนนะนะคะ ทั้งเรื่องนวดสมาธิที่จะไปออกบูธ มหาวิทยาลัยมหิดลตรงศาลายาเขียนให้เป็นเนี่ยทุกคณะที่มหาวิทยาลัยมหิดล ไม่มีผล เขาเข้าใจเราไม่ได้เลย นะคะ เข้าใจเราไม่ได้เลย แล้วก็มา เออพอดีครูแอมบอกว่าเดี๋ยวหนูจะลองเขียนให้กับ เอ่อ ท่านชัชชาติ ท่านผู้ว่าอาจารย์ก็เลย โอเค อาจารย์เขียนเองเลยนะคะ เขียนไปทั้งหมดเนี่ยสามฉบับ สามฉบับ ตอนนี้คือทางฝ่ายสำนักงานเลขานุการเนี่ยของท่านเนี่ยก็ตอบกับว่าท่านชัชชาติได้อ่านแล้ว ได้อ่านจดหมายของอาจารย์แล้วทั้งสามฉบับ ฉบับที่สามอาจารย์ขอพบท่าน เพราะลูกบอกว่าสิ่งที่ดิฉันนะคะ เรียกว่านะคะ บอกท่านเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เข้าใจยากเช่นกัน แล้วก็ถ้ามีโอกาสเนี่ยขอพบท่านที่จะอธิบายให้ท่านรู้ถึงความสำคัญของโครงการพาตัวใจลูกกลับบ้าน โครงการร้านทำสมาธิ โดยเน้นที่การนวดสมาธิ นะคะ สองอย่างนี้เท่านั้นถ้าเราทำได้ในระดับชาติซึ่งจำเป็นอย่างยิ่งนะคะ เราจะสามารถแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ เพราะขณะนี้เรากำลังใช้งบประมาณของชาติมาแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ นะคะ ตีรันฟันแทงอะไรติดยาบ้งยาบ้านะคะ อะไรพวกนี้เนี่ย เราก็มาแก้ปัญหาที่ที่ที่ปลายเหตุกันทั้งสิ้นเลย ซึ่งมันสิ้นเปลืองงบประมาณ เราไม่ได้ช่วยอะไรเนี่ยมาก แต่ตรงนี้ขอให้ท่านรับฟัง เพราะมันจะแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ ในการที่จะสร้างประชากรไทยที่มีคุณภาพอย่างแท้จริง เพื่อเขาจะได้ไม่ไปสร้างปัญหาอะไรต่ออะไร ฉะนั้นจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเป็นงานของชาติ เป็นงานของชาติแล้วเราจะสามารถสร้างสรรค์งานใหม่ๆได้อีกเยอะ ที่ทำให้คนที่ทำงานเนี่ยเหล่านี้สามารถทำไปแล้วมีความสุข ฉะนั้นตรงนี้นะเราจะโอ้โหประหยัดงบประมาณของชาติเนี่ยเยอะแยะเลย แต่ท่านต้องคุยกับดิฉันก่อน ฉะนั้นทางนั้นเขาก็ตอบกลับมาว่าโอเค ท่านรับรู้แล้ว ขณะนี้นะคะจะต้องส่งเนี่ยเรื่องอันนี้เนี่ยไปให้กับสำนักงานวัฒนธรรม เพื่อให้เขามาดูงานของอาจารย์สุภวรรณ จะดูจากเว็บไซต์ดูจากคลิปอะไรต่ออะไร แล้วก็มีส่งลิงก์อะไรต่ออะไรเนี่ยให้เขานะคะที่จะศึกษา อาจารย์ก็เขียนบอกว่าดิฉันจะต้องกลับอังกฤษวันที่ สิบแปด ธันวาหวังว่าคงได้พบท่านก่อนที่ดิฉันจะกลับอังกฤษ นะคะ ท่านก็เลยท่านก็เลยบอกว่าโอเค นะจะพยายามที่จะเออสรุป อันนี้ทางเลขาเนี่ยเขาบอกจะพยายามสรุปแล้วก็ ถ้าทางสำนักงานวัฒนธรรมเห็นด้วยกับงานของอาจารย์สุภวรรณก็จะ ทำวันนัดให้ ฉะนั้นตรงนี้เรามาลุ้นกัน เพราะว่าตรงนี้อาจารย์จะให้อาจารย์กับทีมงานนะคะไปทำกระปิดกระปลอยสอนโรงเรียนนั้นโรงเรียนนี้ มันไม่ได้หรอกมันไม่ work คุณ มันไม่ work แล้วเขาก็เอามาใช้เป็นนั่นเนี่ยไม่ได้ แล้วโรงเรียนส่วนมากก็มีอีโก้อันนี้เนี่ย ถึงแม้โรงเรียนที่บอกว่าเป็นวิถีพุทธ วิถีพุทธเนี่ยก็คือว่าสอนเรื่องศีลธรรม สอนเรื่องไหว้พระสวดมนต์ สอนให้รู้จักประเพณีไทย แต่เขาไม่ได้สอนเรื่องรู้จักตัวจริง รู้จักเจอรี่ รู้จักจะต่อสู้กับเจอรี่อย่างไร ซึ่งตรงนี้เจ้าของโรงเรียนก็ไม่รู้ เขาฟังไม่รู้เรื่อง ฟังเราไม่รู้เรื่องเลย แล้วก็ภูมิใจว่าเขาได้สอนแล้ว แล้วทางไหนนะที่เขาตอบกลับมารัฐมนตรีกระทรวงใช่ไหม หรือว่าไม่ใช่รัฐมนตรีกระทรวงเนี่ยที่เราส่งไปเนี่ยแจ้งใครที่ตอบมาเนี่ยบอกว่า อ๋อระบบการศึกษาของชาติเนี่ยนะคะมีมีอะไร มีมีเอ่อหลักสูตรนะคะที่ทางมหามกุฏจัดให้แล้ว เออมีทางมหามกุฏเนี่ยจัดให้แล้ว ก็คือเรื่องการสอนศีลธรรมอะไรไหว้พระสวดมนต์อะไรอย่างนี้นี่แหละใช่ไหมฉะนั้นถ้าคุณต้องการที่จะเพิ่มหรือลดหรือจะเปลี่ยนอะไรยังไงขอให้ติดต่อทาง มหามกุฏ ให้เดียนติดต่อมหามกุฏนะคะ มหามกุฏแล้วดู อยู่เป็นใครโยม อยู่ทำอะไรเหรอโยม อาจารย์เนี่ยผ่านมาหามาโอ้โหข้างในเจอรี่นะมันคันนะแล้วจะไปหาใครที่จริงก็อยากเข้าไปหานะ แต่เราก็รู้นะ ทิฏฐิพระมานะ กษัตริย์ ไม่รู้ ทิฏฐิพระมานะกษัตริย์เจอรี่ ฉะนั้นอาจารย์เนี่ยคือ ขอเรียกว่าคนเดียวอ่ะที่ยอมฟังเราอ่ะ ที่ยอมฟังเราแล้วจะไอ้ไอ้ที่ฟังเนี่ยเราจะมีเวลาเท่าไหร่ที่จะอธิบายเนี่ยงานของเราทั้งชาติเนี่ย <laughs> ให้กับท่านในเวลาครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมง แต่เราก็คืออาจารย์ไม่ give up อาจารย์ไม่ give up คือต้องคือเราทำในส่วนหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดเนี่ยก่อน โอเคนะคะ อาจารย์ก็แชร์กับพวกเรา แล้วก็เรามาช่วยกันภาวนาให้ท่านชัชชาติ อาจจะเป็นคนเดียวที่เราฟังเรา